กันเดทวันนี้นะคะแดดดี้จะพับ Beautiful สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพากันเดทมินิซีรีส์นะคะกลับมาอีกแล้วค่ะตอนนี้เลมิวนะคะอยู่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนค่ะยืม for neo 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 อ่านไม่ออกไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะพากันเดทกัน3คนเลยนะคะน้องจะกินอะไรวันนี้ Don't know what they have. ปก,กติก็กินแต่อาหารไทยทุกวันนะคะก็วันนี้ก็พิเศษน,นิดนึง mm. กินอาหารอิตาเลียนเนาะแล้วดิอิตาเลียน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 กินอาหารไทยทุกวันวันนี้กินอาหารอิตาเลียนครับครับครับ่อยคัน <laughs> <laughs> นี้อยากกินแมคโดนัลดงนอนแล้วเหรอตอนนี้บ่ายโมงกว่าอ๋อวางนอนมันเดทกันสองคนไม่ได้ต้องมากันสามคน <laughs> Three colors? I would like to try the Liguini Merchiero. <laughs> By the way, it is. <laughs> however, you say it. Merchiero! Give dates. When you say mask up, they mask up their full face. <laughs> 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 Look like a dinosaur. Wait, why? This is how the thing was on your face. Worth the wait. Mama, what's it? I took room, huh? I menu.

อร่อยมากค่ะ It's l like yeah. <Real> i k e c h e e s e yeah. ีสน r e ม l cheese i t so sad mm hmm. It's so tiny เล็กมากอร่อยค่ะ <name>. มไม่ได้ใช่ไหมดนนี่หมึกทอดนะคะ a little bit คแค่ไหนคะ

อร่อยมากค่ะพิ๊ตซ่าค่ะกินพิ๊ซ่ากินค่ะ It looks like an elephant. Uh huh. ่มากค่ะทุกอย่างเลยนะคะเป็นอิตาเลียนที่ใช้ได้มากยกนิ้วให้เลยดิดยอะสุดเจาะ t h a n ว you c h e e r m e i s นะค่ะรูปภาพ คือมันอะไรบอกว่าจะกินสองคบเป็นชีรามิสุที่อร่อยที่สุดในหลายปีมากที่กินมาค่ะอร่อยมากจริงอร่อยครับตอนแรกบอกว่าจะกินแค่2องคำนะคะจัดไปเต็มที่เลยค่ะ ก่อนและหลังรูปตัินิซีรีส์นะคะก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพูดโคลมาเริ่มคิดเอ็นนะคะก็เจอกันใหม่มินิเดทคราวหน้านะคะว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกันนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เลมิวด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ

One to I, ten. I would probably say like a nine out of ten. <laughs> yeah, because the food was good, the atmosphere was good, our hearts are full. It was just nice quality time together. Yeah, happy, happy. Uh, yeah, happy, to me. happy, happy wife, <laughs> happy <Yep. laughs> life. What? Happy. Yep. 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 You yeah, I'm yeah. happy. I'm happy too. I'm ha are you happy? You're mad. You're mad? What? Why are you mad? Why are you mad? Mm -hmm. I don't. You don't even know why you're mad. You're just mad? Don't have you happy. I mad. <laughs>